แต่พอมาหาพระหาชีหา พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ท่านก็จะบอกว่าโอ้โยมเอ้ย ชีวิตมีวันเดียว ชีวิตมีแค่วันเดียว นะ ท่านอาจารย์วัตมาท่านครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ให้ตั้งใจว่า เราจะมีชีวิตถึงแค่4 ทุ่ม ก่อนที่เราจะหลับเนี่ยชีวิตเรามีแค่นั้น การนอนหลับถือว่าเป็นวัน ถือว่าเราตาย เพราะฉะนั้นก่อน4 ทุ่มเนี่ยเราต้องสร้างความดีอะไร ถ้าวันนี้เราโกรธใครมาก่อน4 ทุ่มต้องให้หายโกรธ ก่อนนอนเราต้องหายโกรธเพราะว่าเราจะไม่เอาความโกรธไปกับเรา นะความโลภโกรธหลงเราจะไม่เอาไปกับเรา เราจะฝึก ละมัน ต้องฝึกนะฝืนนะ ฝึกกับฝืนน้ำตาร่วงก็ต้องทำ ไม่ทำตอนนี้จะไปทำตอนไหน ปล่อยจิตปล่อยใจไปเนี่ย ธรรมะเป็นของซื่อตรง คนซื่อตรงตรงๆนะจึงจะทำได้ ถ้าไม่ซื่อตรงทำไม่ได้ อ้อมค้อมไปอ้อมค้อมมาเราก็ไม่เจอของจริงสักที นะ หลวงพ่อสุเมโธเป็นพระฝรั่งมาอยู่กับหลวงปู่ชา แสดงธรรมหลวงพ่อชาบอก วันพระนี้ ให้ท่านสุเมโธเทศแทนนะ โอ้อาจารย์สุเมโธฝรั่งหัดพูดไทยได้ไม่นาน หลวงพ่อชาให้ขึ้นเทศ เปิดตำราเลย ท่องเลย ท่องคำเทศเลย ขึ้นใจเลยพอขึ้นเทศหลวงพ่อชาให้ขึ้น หลับหูหลับตา พูดไปตามที่ท่องมา พูดจนจบ เทศได้ พอลงมาถึงหลวงพ่อชาเรียกไปพบว่า ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ วันนี้เทศไม่ได้เรื่องเลย ทีหลังท่านอย่าทำอย่างนี้ เอ๊ะทำไม โยมบอกโอ้ท่านเทศเก่งแต่หลวงพ่อชาบอกเทศไม่เป็นเทศไม่ได้เรื่อง เอาวันใหม่มาอีก หลวงพ่อชาให้เทศอีก หลวงพ่อสุเมโธนั่งสมาธิเลย ทำใจให้ว่างๆไม่คิดอะไร แล้วก็ขึ้นไปเทศ ไม่ต้องเตรียมตัว พอขึ้นเทศความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นท่านก็พูดอันนั้น ผิดผิดถูกถูกก็พูดไปตามตรง ซื่อตรงพูดไป ไม่ได้ ว่องไวปรือเหมือนเมื่อคราวที่แล้ว พอเทศเสร็จลงมาหลวงพ่อชาบอก วันนี้เทศดี ทำให้ได้อย่างนี้นะ ท่านต้องการของจริง ไม่ต้องการของปลอม นะ เราทุกคนเหมือนกันครูบาอาจารย์ถามเป็นไงสบายดีไหมร้อยทั้งร้อยเราตอบสบายดีโอ้ทุกข์จะตาย นะ เจอหน้ากันถามสบายดีไหมสบายดี แต่ในใจทุกข์แทบตายเลย นะ มันสบายดีตรงไหน คนเราเนี่ยมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ให้เราเห็นทุกข์นะ เห็นทุกข์แล้วเราจะมีปัญญา เห็นทุกข์ไม่ใช่ให้เป็นทุกข์ บางคนแบกอยู่นั่นแหละความทุกข์ แบกอยู่ความทุกข์ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเลย นะ มีผู้หนึ่งมาถามท่านพุทธทาสว่า ท่านอาจารย์ เวลาท่านอาจารย์มีความทุกข์มีปัญหา ท่านอาจารย์แก้ยังไง ท่านพุทธทาสบอก ผมก็จะตะโกนว่า กูไม่ได้เกิดมาทุกข์เว้ย นะ ท่านพุทธทาสบอกท่านจะตะโกนว่ากูไม่ได้เกิดมาทุกข์เว้ย นะพวกเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะต้องการสิ่งนี้ เมื่อมันมีขึ้นเราก็ทิ้งละมันให้ไวที่สุด เราเกิดมาเพื่อหวังพ้นทุกข์ เกิดมาเพื่อ สิ่งที่ประเสริฐสูงสุดของความเป็นมนุษย์ คืออริยมรรคอริยผล ผลอันสูงสุดที่มนุษย์จะพึงได้ เราปรารถนาสิ่งนั้น อย่าคิดว่าเป็นโยมทำไม่ได้ อย่าคิดว่าศีลห้าทำไม่ได้ ศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227เป็นบาทฐานของมรรคผลนิพพานทั้งสิ้น เราทุกคนมีอวัยวะ มีกาย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ของการบรรลุธรรม เท่ากัน เรามีอุปกรณ์ที่จะปฏิบัติธรรมเทียบเท่ากัน เรามีสีต่างกัน เราอาจจะมีที่นั่งต่างกัน หน้าที่ต่างกัน แต่เรามีอุปกรณ์ในการบรรลุธรรม เท่ากัน ก็คือมีกายสังขารนี่แหละเหมือนกัน เราไม่ต้องไปมองที่ใดไม่ต้องไปมองไกล ให้มองใจเจ้าของนี่แหละ นะ มองใจเจ้าของ มันเกิดดับเกิดดับอยู่ในใจเนี่ยคิดนู่นแล้วก็ดับไปคิดนี่แล้วก็ดับไป พยายามฝึกดูมัน คุยกับหลวงพ่อเยื้อนเมื่อคืนนี่ท่านบอกว่าโอ้ยทำแทบเป็นแทบตายพวกเราเนี่ย มันไม่ได้ หยุดทำแล้วเพิ่งได้